ขอแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือ 2 เลขไมล์น้อยน้อยขอแค่นำคันนี้ครับ Mazda CX-3 ครับ ตัวรถปี 2022 เลยนะ ตัวท็อปสุดเครื่องยนต์ 2,000 ครับทุกคน นี่ตัว Comfort ตัว 2,000 นะครับ ออปชั่นเขาก็จะให้มาครบเลยนะครับทุกคน ไฟหน้าแบบ LED มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะเลขไมล์น้อยนี่แค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะทุกคน หลักพันโลนี่รถมือ 2 นะครับ แต่วิ่งแค่พันกว่าโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูว่าเลขไมล์พันกว่าโลนี่มันพันเท่าไหร่นะครับทุกคน ก่อนอื่นอยากให้ดูสภาพรถก่อน ดู body รถก่อนนะครับ รถปี 22 คันนี้นะ เอาเป็นว่า Mazda 3 ตัวนี้เนี่ย ถ้าออกใหม่เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 8-9 แสนบาทเลยนะ แต่วันนี้รถไมล์แค่พันโลเท่านั้น ขายเพียง 679,000 บาทนะครับทุกคน รับโปรนี้ไปเลยนะครับ โปรช่วยผ่อนของเรา 1 ปีเต็มๆ หรือ 12 งวด เราจะช่วยคุณผ่อนจากปกติผ่อน 12,000 บาทตลอดสัญญา เราช่วยคุณผ่อนปีหนึ่งปีแรกผ่อนไม่ถึง 12,000นะครับ มาดูตัวรถกันนี่เป็นไงล้อแม็กของเขาโอ้โห สวยงามนะครับ รถมันวิ่งน้อยครับทุกคนสีเสือนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ keyless ตรงประตูมือจับมีให้ ระบบ blind spot มีให้เรียบร้อยไฟเลี้ยวติดปลายกระจกกันสาดมีให้นะครับ แล้วดูภายใน อ้าวรถล็อกอยู่เปิดไม่ได้ต้องไปเปิดฝั่งนู้นนะครับ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะฮะ หนึ่งสอง อ่ะดูภายในครับทุกคนนี่เป็นไงดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ลักสูตรนะครับ หนังกับแบบลักสูตรนะครับ ทุกคนรวมถึงตรงนี้ด้วยนะ เป็นไงให้ผิวสัมผัสที่ดีนะครับและได้เบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ทุกคนมาดูเบาะแถวหลังกันนี่เป็นยังไง นี่เป็นไงหนังลักสูตรเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วดูเบาะโอ้โหกิ๊บกิ๊บเลยนะไล่มาดูด้านท้ายครับเป็นรถแบบว่าสไตล์รถ crossover เนาะก็จะมีความยกสูงขึ้นมา เซ็นเซอร์ถอยมีให้กล้องถอยมีให้นะครับทุกคนเปิดมาปั๊บก็จะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระของเขานะครับ มีถาดรองติดให้เรียบร้อยอุปกรณ์ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบ รถมันวิ่งน้อยทุกคน body รถไม่ต้องห่วงครับ ทางร้านรับประกันโครงสร้างรถให้นะครับ ว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำสวมซากสวมทะเบียน หรือเป็นรถผิดกฎหมาย ถ้าลูกค้าเอาไปแล้วตรวจเจอทางร้านยินดีรับซื้อคืนนะครับ ไล่มาฝั่งนี้หน่อยดีกว่าเป็นยังไง ดูให้ครบทุกบานทุกฝั่งไปเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยดู โอ้โห รถมันปีน้อยแล้วก็วิ่งน้อยด้วยนะครับทุกคนอ่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเลขไมล์เท่าไหร่ นี่เปิดมาปั๊บทำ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 โอ้ยเบาะคุยเบาะ memory seat ก่อนนี่เป็นยังไงหุย memory seat ได้ 2ตำแหน่งเลยนะครับทุกคนและดูเลขไมล์ดูกันเลย เลขไมล์เพียง 86,000 กิโลเท่านั้นเองโอ้โห
8,600
8,600 โลนะครับ 8,600 โล รถวิ่งน้อยมากตะกี้พูดผิดเป็นหลักหมื่นเฉยเลย แต่รถแค่วิ่งแค่ 8,600 โล มีออปชั่นกล้องรอบคันแบบนี้ นี่เป็นยังไงครับ กล้องหน้ารถเหรอนี่ติดให้เรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปซื้อติดเพิ่มนะครับสำหรับกล้องหน้ารถคันนี้ เกียร์เป็นแบบออโต้ มีโหมดสปอร์ตมาให้เล่นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ แล้วก็นี่เลยซันรูฟของเขาโอ้โห เท่ระเบิดไปเลยนะครับทุกคน แม่ สุดจริงๆนะฮะออปชั่นให้มาเยอะแล้ว แถมเลขไมล์น้อยอีก ใครได้ไปนี่เรียกได้ว่าสเปคป้ายแดงครับทุกคนในราคามือ 2 แค่นั้นเองนะครับ มาดูบอดี้รถกันว่าเป็นยังไง นี่ดูเลยครับ ใกล้ๆเลยนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ซอกทุกอย่างเดิมๆ เครื่องยนต์ 2,000 เดินนิ่ง ๆ แบบนี้นะครับ เอาเป็นว่า ถ้าสนใจคันนี้เนี่ย ติดต่อหาพวกเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 065-514-0450 หรือจิ้มลิงก์ทักลิงก์ add ไลน์มาหาพวกเราได้เลยนะครับ ยินดีไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ทุกจังหวัดนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ ชอบให้ไอซ์มาทำ YouTube ให้แบบนี้ อย่าลืมฝากกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของเราหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์นำรถสวยๆแบบนี้ มารีวิวส่งต่อให้กับทุกคนได้ดูนะครับ และ สำหรับคลิปนี้ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า